สวัสดีชาว ที ซี ที Gamer นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ดับเบิลยู ซี อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับ map เดสซี map
เฮ้ย
ก็มีคนเกิดกับกู ถือ snipe เกิดดูตรงกูให้หน่อย มีคนเกิดกับกูถือ snipe
ดาว ดาวอ่ะ
เกิดเมื่อกี้เหมือนกูเห็น เอ็ม ร้อยเจ็ดว่ะ
เฮ้ยทันอยากได้เอ็มร้อยเจ็ดใช้ไหมเฮ้ย
กูได้แล้วเนี่ย ได้คนแล้วก็บอกไปก็
มานี่ทัน
กูจะดิสก่อนเนี่ย กูดิสก่อนก็เดี๋ยวกูเอา เอ็ม ร้อยเจ็ดไปเก็บก่อน
กูก็กะจะเอาไอ้นี่ไปเก็บเหมือนกัน
โหได้ เอ็ม ร้อยเจ็ดมาใช้ฟรีๆครับ
ได้เอ็มร้อยเจ็ดมาใช่
พ่อลงล่างใช่ไหมพ่อ
เกิดลงไปไหนมึงไม่เก็บเหรอ
กูก็กะจะ
เดี๋ยวกูไปจัดกระเป๋าด้วยที่อยู่เมื่อกี้ไม่อันตราย แบนเดต
กูได้เอ็มร้อยเจ็ดกับหมูเสือเอฟพีหกหกว่ะ
ไง
กระโดดมาอย่างเท่เลย
พี่มีเสียงว่างๆทุกวันเลย
ได้เอ็ม ร้อยเจ็ดมาหนึ่ง
เนี่ยกระโดดมาอย่างเท่เลยยิง
หรือว่ามีคนอื่น พี่เป็นลิเบียใช่ไหม
นะฮะ
หรือเป็นน้องสาวลิเบียเมียดิอ่ะ
เข้าไปแล้ว
อย่าเพิ่งเข้าไป
เราไม่แข่งอะไรแข่งด้วยกันแค่นี้อย่างเดียว
ได้เอ็มร้อยเจ็ดกับมูเซอร์เอฟพีหกหกกูไม่โคตร
เฮ้ยเช้าเช้าแม่ง frame rate ดีว่ะ ไม่เหมือนเมื่อคืนเลย frame rate ตกเละเลย
ให้รู้ใช่ไหมพ่อ
เออมึงมา drop ให้กูบ้างดิ
โยนมาเลย
เกิดตรงกูแดงแจ๋เลยเนี่ย
ได้กำลังเข้าไป
สวย อีกนิดพ่อโยนมา
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเกิดมีคนเกิด เกิดช่วยกูด้วยมันถือสกา
ยัดได้ไม่แค่นี้พ่อ เพราะว่า มันมีตะปูตอกสับไว้อะ
โอ้กูตายอ่ะแม่ง protect
มีตะปูตอกกั้นกลางไว้อะ
เกิดเนี่ยตรงกูเลยเนี่ย เก็บของอยู่เนี่ย เฮ้ยเกิดวิ่งมาวิ่งมาเก็บของไม่สนใจเนี่ยมันแอบอยู่เนี่ยแอบอยู่แอบอยู่ เกิดระวังระวังระวัง
ราชาเสน่ห์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายเย็นจอยอารมณ์ชั่วโมง
เออ สวยสวยเดี๋ยวกูเข้าไปเก็บของ คุ้มกันแถวเนี้ยแหละเกอร์
อยู่ที่เมื่อจะมาอะไรยังไงก็ฉัน
มีคนยิง
หัวใจปวดให้เออออเดอร์ไน
หัวใจของฉันเดินไหม ให้ฉันเข้ามานั่งมันมันข้างในใจ
จริงเปล่า
บอกไปต่อไปคงมีอะไรวะบอกไปต่อไปข้างในหัวใจฉันมีแต่ความเธอคือเธอให้ไหลเด้อเด้
มีลูกกระสุนแล้วกัน
<laughs>
ฉันก็แค่ยังเจอฉันจนหมดเลย เมื่อกี้ฉันคือแค่ไม่พอยังถูกแฟนฉันไปใส่ตัว
งานทางร้องเพลง
ที่ฉันเลือกเธอแต่ก็
ไม่ท
นะจนตามเด้อ
ทานช่วยด้วย
อะไรก็
แม็กหมด
มาหากูตรงเนี้ยมี
อย่าลงมาดินมาของข้างเลยนะพ่อ โอ้ ฟังเสียงลอยให้
อุ้ย
ใจ เงิน เดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูร้องเพลงไง ไม่พอใช้หมุนเวียนในทันคิดไหมเด็กคิดยังไงไม่เชื่อ แต่เพียงแค่เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้สนใจเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยยานัดสุดท้ายพอดีเลยเข้าหัว
ไม่ต้องสมัวตัวตัวอะไร
เฮ้ยได้ วี เอส เอส ใช้ว่ะ
ไอ้นั่นมาเดียวไอ้นอนมาเดียว แต่เพียงแค่เอ๊ะเอ๊ะ ที่หัวใจเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยอยู่ก็ได้ วี เอส เอสใช้
คนเดียวคนเดียว
เลยมาเลยค่ะ
เรื่องเรื่องอะไร
กูดิสแล้วกูได้วี เอส เอส ใช้กูดิสเลย
แต่พ่อ
<laughs> อะไรตัวเอง
พี่ทำไม
ทาน
ฮะ
เรื่อง
เหมือนเป็นเลแมนเลยเนี่ย
จ้า
ไง กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วนะกลางวันนะ
ไม่กินไม่กินกาแฟ
กินด้วยนะ
ไม่
ทำไมดื้อจังอ่ะ
ไม่กินกาแฟ
กินกาแฟอีกแล้วกาแฟมันอิ่มไหม
ไม่ไม่ดูดักโดนด้วยแล้วจบนะ
อะไรก็
เอามันเลย
เปล่าคุยแม่
ถามตูนรู้กันแล้วเอามันเลย
ก็
อู
นี่จะต่อยมึงเรื่องที่มึงไปว่าอะไรอ่ะว่า
้
รู้แล้ว
ว่าเรียกผิดชื่ออ่ะ ล้อเล่นโหคิดมากก็ได้ เนาะนี่เนาะ
มานะ
<laughs> มีมั้งด้วยก็ มีชวนแล้วโห มีปีศาจแล้ว
โหแม่งของชัดเลยพี่ อะไรนะสมองวิชาการเหรอพี่
เฮ้ยเจอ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 หนึ่งเจอหนึ่ง
ให้หนูนอนเล่นเลยพี่พ่อจ๋า
เกอร์ระวังทางด้านขวา
นี่หนูเห็นน้ำไม่ได้นะ
โอ้ยเกอร์ snipe
เห็นน้ำไม่อยากเล่นหนูยิ่งน้ำเย็นๆเลยชื่นใจมากเลย
เกอร์เห็นป่ะหลังรถบัสหลังรถบัส
ไม่เห็นเว้ย
ปั๊มยาก่อน เกอร์ระวัง
รอยแม่นี้ พี่จะลงมาเล่นเพื่อนมดเหรอ ว่าแล้วดีใจหัวเราะ
โอ้โหไอ้เกอร์เห็นไหมน่ะไอ้เกอร์อย่าเพิ่งวิ่งมามันอยู่หลังรถบัส
ทานข้างหลังข้างหลัง
ตัวเอง
จ๋า
อืม เธอไม่ดูหนังไอ้นี่นะทาง
ทานข้างหลังก่อน
เออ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 
โมสินะ
ตัวเองทำอะไรอยู่อะ
ยาวยาวยาวก่อน
เออ ถามว่าตัวเองได้ดูไหมทางโมสิ
ดู
ไม่เยเจอร์ไง
ทำไม
คุณเยเจอร์
พีเดเตอร์
คุณ เยเจอร์
เฮียเกอร์
เออ
เป็นไงวะ
พ่อนางเอกอะ
อ่ะฮะ
เออขโมยอะไรนะ ขโมยอะไรความรู้อะไรเหรอที่ว่ามันเข้าไปในองค์กร
เออเกอร์อ่าอ่าเออใช่เกอร์รีบมากูโดนดัน เนาะ ไม่เตะเนาะ
อยู่ใจมีบอกด้วยเหรอว่าเออใครเกิดกับตัวเองอย่างเงี้ยมีบอกกันด้วยเหรอ
โอ๊ยโดนจากไหนวะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
มีบอกกันด้วยเหรอว่าใครเกิดกับตัวเองเงี้ยมีบอกกันด้วย
ไม่รู้ดิ
ไม่แดงบอกว่าเออมีคนเกิดกับตัวเอง
ไม่รู้อ่ะ
เกมอะ
ทำไม
เออมีบอกกันด้วยเหรอว่าเออใครเกิดอะไรกับใครยังไง
<laughs> มีดิมันเป็นเกมออนไลน์ มันสามารถเกิดข้างเราได้มันมายิงเราได้
อือฮึ
เออฮะ
ครับครับ
อยากเล่นฮอนอ่ะ
ฮอนอีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาไม่เอาเอาอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไร
อะไรไวเกอร์ อะไรวะไอ้นั่นน่ะ
กันบ้านทำยังอ่ะ
ใคร
เธออ่ะ
ฮะ
กันบ้านทำยัง
ใคร
คุยกับใครวะ
มาครับ
ที่รักอ่ะ เขาอ่ะ
อ๋อ
ยัง
เอ้ยมันไม่ลงอ่ะ
เกอร์ก็วีเอสลงด้วย
ก็เปล่านะไม่แก่
ระวัง
จับจับคองมันไป
หลังรถบัสระวังม็อบ
ตรงไหนรถบัสอ่ะ กูเห็นแล้วแหละ
รักฉันใจ
ไอ้รถบัสเนี่ยแหละ
เจ็บไม่มา
อย่าเพิ่งเก็บ วี เอส กูนะเดี๋ยวกูไปเก็บเอง
จ้ะ
ฮัลโหลที่รัก เหนื่อยก็พักอย่าเรียนนะ
อืมทำไม่ได้เดินจากงานศพเลยอ่ะ
เดี๋ยวโดนเตะ
อ้าว
ผิด ผิดที่ต้องพูด
โอ้โหเจ็บมากเลยมือ
<laughs>
ใช่งั้นโอ้โหไม่อยากจะดึงเลยอ่ะ
พ่อ
เออเจ็บมือเหรอเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ ไม่มีแรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ พอยัง โอ้ยเจ็บมือ แดงเลยอ่ะ
เป็นไร
อ๋อ
ใช่
ไปเรียนมันเสาแทน
ดูเชือกเลยมันเป็นขุยมาแล้ว แดงแต่เลยเลย
ถ้า
ไง
มือ
แล้วแล้วกูโดนที่ไหนยิงวะเนี่ย
บนกระดาษ
เฮ้ย กูโดนยิงได้ไงไอ้เกอร์
นะ
กูแอบอยู่ในบังเกอร์อะ แล้วหาคนยิงไม่เจอ
คน
เอาลงมาพร้อมถังที่ซื้อ
ไม่เอาปืนกลยิงกู
บักเปล่า
บักบักอะไรแถวนี้มีบักที่ไหนอะ
เจ็บที่หาย โคตรเจ็บเลยเนาะ
ข้างบนข้างบนอ่ะข้างบนข้างบนหัว
ข้างบนเราอะ
เออ
บ้าบักที่ไหนมีทางขึ้นไหนอะ
ใช่
มายิง ใครตายวะ
ที่รัก
เจ็บลงเจ็บนิ้วหมดแล้ว
กูเนี่ยแหละ อย่าเก็บ วี เอส นะ
ต้องทำออยเลยกู
อะไร
เจ็บนิ้วดิ
ก็บอกให้ใส่ถุงมือไม่ใส่เอง
โอ้โห โทษโทษโทษไม่ได้ใส่เลย
เป็นไร
ต่อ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 โทษแล้วกัน
แง่ง่ะง่ะ
เอาเมื่อกี้ขอโทษใส่ลงมานิดนึง
จ้า
พี่บอกให้
จริงอะ เกอร์แดงว่ะ
มันเตียบอยากด่ามากเลย
แล้วไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้นี้ยิงดังปากไม่ได้
ดูเช็คคน
อ้าวแอบนอกบังเกอร์เดี๋ยวก็หน้ากากตาย
ยิงผมไม่ได้ที
แล้วมึงขวางกระสุนกูหมดเลยกูจะเก็บอะไรอะ
โอ้ย โทษโทษไม่
ยากูหาย
เก็บด่าได้นะว่า
มึงเหรอ
อยู่ที่กู
มึงขโมยยากูไปวะเนี่ย
อ่ะกูขอสองอัน
น้องน้ำจ๋า
กลัวลงมาห้า เออไม่เป็นไร
น้องมดหน้าแล้ว ทำซ้ายเอง
ขยับขยายไหม
เดี๋ยวดันเดี๋ยวดันก็มีคนอยู่ตรงหลังรถบัส
เออเห็นเห็นคนเกิดเห็นคนเกิด
รถบัสอะ
เออรถบัสคนเกิด รถอะไรวะ เอ้ยกูไม่ขับ
กูเอง
ทันเชื่อไหมว่าเมื่อกี้มดอยากด่าทันมากเลย
ฮะ
เชื่อไหมเมื่อกี้มดเกือบหยุดปากด่าทัน
โอเคเชื่อ
เชื่อปะ
เชื่อ
เกิดแล้วทัน
รู้สึกโมโหใช่ไหม เมื่อกี้โมโหจริงว่า
ยิงไม่ทันวะ
เงินมันผลิตไม่ได้ตามใจเธอฝันหรอก
โอ้ทานข้างบน
รู้แล้วไอ้เกอร์เกอร์ข้างบนมี
เออ
เนี่ย
เงินทุกวันก็ลำบากแล้ว
เออรู้แล้วเกอร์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 
วางแล้วล่ะ
ตาย ไม่วาง
ยิงชโลดแตก
ถ้า คิดถึงคนดี คิดถึงบางอน
เห็นมัน การกระสวนแล้วแต่มันยิงไม่ได้
เหนื่อยวะมือสั่นเลย
เราโดนข้างดันด้วยเนาะเนาะเนาะ
อาจารย์จะไปตรงไหน
ที่เดิมเก็บเก็บของคืนก่อน
เจ้อ เจ้อบอกเพื่อนเจ้อทำกันบ้านนี้
โอ้โหไม่ต้องไปประจาน
นะ
คนไม่ทำกันบ้านกันบ้านกองเข้าหัวหมาเนี่ย
ถามว่า
ไม่หัวหมาแค่นิดเดียว
พ่อหางหมูนั่นแหละแล้วพูดกับแม่ผมทำไมวะ
ฮะ
ใจเย็น
เกอร์ วี เอส หาย
มีคนขโมยไปแล้วเหรอ
ทำงาน
โอ้ที่รักก็
ก็เหนื่อยทำงานอยู่เหนื่อยมากวันนี้กะจะหยุดที่บอกว่าจะหยุดก็ไม่ได้หยุด
เนี่ย
ทำเรื่องต่อไปอืม
คนเกิดอะไรปะ
เรื่องต่อให้เสร็จแล้วจะได้เสร็จงานไงอยากจะกลับลพบุรีไปแย่แล้ว ถ้ากลับลพบุรีคราวนี้ก็น่าจะไปอยู่แถวเขื่อนอ่ะแต่นะครับ จะหาได้ปะ
ฮะ
จะหาได้ปะล่ะแถวเขื่อนนะ
โอ้โห อะไรตอนไหน
ร้านเอ็มร้อยเจ็ดข้างในอ่ะ
ไม่ถึงว่าจบงานแล้วมั้ง
กูตายแล้วอะไรนะ
จบงานแล้วมั้งก็ได้ไปอยู่แถวเขื่อน
จะไปอยู่เขื่อนเหรอ
อืมก็ไปทำแถวเขื่อน
อืมนั้นเดี๋ยวขอไปหา
ไปหาถูกปะ ไปถูกปะ
ก็ไปทุกยังไงเราก็ต้องไปถูก
เดี๋ยวคนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่งจะไปอยู่ไหนกันล่ะ
คนละครึ่งทางเดี๋ยวไปรับครึ่งทาง
ไปรับด้วยอัตตะ งอ
โอ้
<laughs> โอเคโอเคโอเค
เออมาแล้ววันหลังมาก็จะมาถึง
จ้า
ผมไม่ต้องไปรับใช่ไหมวันเนี้ย
ว่าจะไปยืดผมที่แถวบอกว่าแค่แปดร้อยกว่าบาทเอง
อะไร
ยืดผมแต่เขารอดูก่อนว่าตังค์จะได้เท่าไหร่จะใส่ฟันด้วย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่ฟันก่อน
จะทำอะไรจะไปเช่าห้องอยู่แถวนั้นเหรอ
จะบ้าอะไรยืดผม
ยืดผม <laughs> อ๋อยืดผม ยืดทำไมผมหยิกเหรอผมหยิกก็น่ารักเนี่ย
ไม่เอานี่ไม่ชอบ
แต่แต่แต่หน้าชอบอะ
ยังไม่เห็นเขาผมตรงเลยหน้า
โอ้ยขอให้เห็นผมหยิกก่อนได้ไหมล่ะ <laughs> รู้นะกูเอาตัวฮิตแมนเล่นโอ้โหเกิดตรงที่เดิมเลย
ใช่ที่เดิม
วี เอส กูยังอยู่อ่ะ
ไม่มีตังค์เต็มตังค์
ก็ ที่กูจะบอกก็คือว่ากูไม่ได้เปลี่ยนกระสุนไป ไม่กูสวยอย่างนี้
กูช่วยมึงแล้วนะ
โอ้โหนี่
ตอนนี้ไม่มีตังค์เต็มโทรหาพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาโทรเองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโอนตังค์ให้ตอนนี้เลย
ตอนได้เอ็มร้อยเจ็ดสองกระบอก
เออเก็บไปเลย
เดี๋ยวค่อยโอนตอนสามทุ่มอ่ะเดี๋ยวค่อยโอน
อ๋อเหรอโอเค
อืม เรื่องนี้เขาเขาไม่ได้มองนะว่าเราคุยกันไปถึงไหนแล้วคุยกันกี่นาทีแล้วนี่ไม่ได้มองนะ
ครับ
เฮ้ยตอนนี้เหรอ
อืม
สามสิบสี่
ตาน
หมายถึงคือนี่ไม่ได้
ฮะ
คิดแล้วคิดอีกกูไม่เป็นละพารากอน
มองเลย
<laughs> สามสิบสี่ที่เขาวางให้ถ้าเขาวางปุ๊บโทรกลับไปนะ เป็นไร
เป็นคนที่รักเธอหมดใจเขาเขินอ่ะ
เขินเป็นรูปตัววายอ้าวเวรกรรม
ทำไม
ข้างบนแม่งมีปืน rare item ไมเกอร์
ฮะ
แต่มีคนจองอยู่ก็มีคนอยู่กับกู กูตาย
ปืนแรงคืออะไร
เนมอ่ะปืนเนมอ่ะ
จ้าเอ๋
คำนี้แรงนะพี่ แต่คงกระโดดไม่ได้เกรงใจเมียหน่อย โอ๊ยไอ้พวกนี้ก็ชอบแหย่ผัวเมียทะเลาะกันจริง โอ้ยพี่ก็พูดเล่นหรอเว้ย อืม
จริงหรือเอ็มร้อยเจ็ดธรรมดา
เอ็มร้อยเจ็ด เออทันปืนแรงว่ะ ทัน
ฮะ
อืม
โคตรแรงอ่ะ เนี่ย ไอ้มันชื่อนะ
ทัน
L B L แปดห้า
ทัน
จ๋า
ทันชื่อชื่อทันเหมือนแฟนได้มันเลยนะแฟนน้องสาวเนี่ย
ชื่ออะไร
มึงจะอะไรหรอก
ชื่อทันเหมือนกัน
เอาดี
เออ จริง
ๆมัดแฟนแฟนแฟนเขาเหรอ
ชื่อทันเหมือนกันจะเกิดวันที่ห้าธันวา
อ้าวเขาเกิดวันที่หกนะเนี่ยหกธันวา
จริงดิ
จริงเกิดวันที่หกธันวา
ไม่เคยที่จะบอกเขาเลยนะว่าเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง
ก็ว่าจะบอกอยู่ เออเกิดวันที่หกธันวา
จริงปะ
จริงๆเอาหาไปเกิดเกิดเกิดวันที่หกป่ะ หามันก็บอกเกิดวันที่หก
แต่แฟนได้มาเกิดวันที่ห้าธันวา ชื่อทันเหมือนกัน
ที่จริงอ่ะเขาจะเกิดวันที่ห้าธันวา
อืม
แต่หมอ หมอโรงพยาบาลบ้านหมอไม่อยู่ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลพระบาทเสียเวลาไงเกิดตอนเที่ยงคืนกว่า
เออผมว่า
อือฮึ
นี่ไงอ่ะ
ใครแม่งโทรมาไม่รู้น่ะ
ๆอ้าวใครวะ ก็เล่น map อื่นดีกว่าก็
ไม่ไม่รู้
ฮะ
ไปเล่น map map ซีดีกว่าวะ
แต่ว่า
กูจะไปแล้วเนี่ย
เออ ฉันโตในคนแก่เนี่ย คนแก่ โอ้ย ไปเด้อ
map ซีนะ
เออ
โทรมาไม่มีงานเลย
อ๋อไม่มีอะไร
แต่ตัวทุกคนก็ไม่ได้เชื่อมหรอ
ไม่ ยัง มีอะไรไหมล่ะ
เดี๋ยวว่าเนี่ย โอ้โหของกันงาน
ช่วงนี้กูจนไปก็ขอโทษละกัน โอ๊ย อะไรวะ
แม่ว่าให้น้องไปส่งปูนดีกว่า
กำลังจะบอกว่าจนเลย
จะเล่นจริงเหรอไอ้แบบเนี้ย
เล่นเล่นสไนเล่นหนก
ทำงานเหมือนอุ้งงานเขาเลยหนูอะ
เนี่ย
พี่หนูขึ้นไปบนไม่ได้หรอก ขาสั่นทำไมไม่เป็นไร
อืม ทำไมอ่ะ ฮะ
ฮัลโหล
แล้ว แล้ว
พี่ก็ตายกับซื้อใหม่เหมือนกัน หนูก็ตายซื้อใหม่เหมือนกัน หนูตายไปสี่ชั่วโมงอะ
อ้าวบ้าเปล่า
ฮะ
เปล่า
อยู่ หนูตายแล้วก็
เกอร์ติดบั๊กมายิงให้หน่อย
ใครยิงมาวะอุ้ย
อืม ทำไม
พี่ว่าเล่นไม่ลุ่งหรอกทัน
โล่งเมื่อกี้กูฆ่าไปตัวนึงฮะ
เหรอ
อ่าไม่ได้สักตัว
อืม
เนี่ยกูจะมารูทของอยู่เนี่ย
เดี๋ยวสิบแปดสิบแปดเนมลงเลยไหม
มีเหรอไอ้ปืนเมื่อกี้อะนะ
แหละ
กูดิดแป๊บเก็บของก่อน เป็นไร
แม่หนูกลับบ้านแล้วนะ
แล้วไงอ่ะ
ทำอะไรก็ทำจ้าที่เขาสั่งไว้อ่ะ
เขาสั่งอะไรที่ไหนอ่ะ
พูดไม่พอกับแม่นะ
นะนะนะโอเคครับเขายังไม่ได้สั่งอะไรผมเลยครับ
ร้อนเหนื่อยแล้วโมโหง่าย
จ้า ฉันทำผิดไปแล้วเสียงในหัวใจฉันพูดขอโทษ
ฉันทำผิดไปแล้วห้ามร้องเลย
ตะโกนขอเธอได้โปรด
โปรด
ตั้งใจอยู่ไหนเนี่ย
กูดิสอยู่
จำได้ไหมว่าคุณเป็นตรงไหน จำได้ไหม ผมโดนน้ำปลาขึ้นมาไว้ข้างบนเลย
เกอลองตรงหน้ามีตัวหนึ่ง
วันนี้ได้ช่วงเวลา
โอ้โห
กูจะดิสด้วยเกอร์คุ้มกันให้กูหน่อย
ขนลงลงไม่ได้ ไอ้ที่เขาโอ้โหไม่อะไรขนลงลงเลย
ทันมีคนยิงมา
เฮ้ยกูเห็นกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมีคนยิงเอ็มร้อยหนึ่งมา โดนโดนโดน
คนนึกว่าเฮ้ย
มันยิงพวกเราใช่ไหมนะ
เออขอดิสก่อน
มั่ว
ของเยอะ
ใครฉลองม้าไม่ชวนหนูขอให้สำลักควันตาย
จะโดนหรอวะ
จ้าจ้าจ้าป่ายุ่งจ้า
ยังไม่ได้เกณฑ์หิวมากเลยด้วย กินไก่ไปแล้วไม่ต้องทำอะไรให้เกณฑ์
เอ็มกับคิดไม่เหมือนกันหรอก
กินไก่ไปแล้ว
ขึ้นมานั่งไง
ไก่อะแต๋ว
ดูดเป็นม้าทะลุคอเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะโดน
เฮ้ยมันหัวดังไม่ดูเลย
ยังไม่หิวอ่ะกินอีกทีก็ได้ประมาณตีสองอ่ะ
โดดไม่อยู่ตัวมันต้อง
<laughs> เธอเธอยังคิดถึงฉันไหม
โอเค
I'm but really for you fuck you
โอ้ไอฟังบอกออกแนว
เดี๋ยวกอก
แล้วแม่ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาสองปีแล้ว
โอ้โห แล้วแม่ไปไหน
รู้แล้วนะ
ฮันแล้วแม่ไปไหน
แม่อยู่กับครัว
อ้าว แม่ทำอะไร
ทำกับข้าว
มีคนยิงด้วยเมื่อกี้ทัน
มันยิงก็ฝั่งนู้นไอ้เกอร์
เล่นเกมหัวข้อหน่อยสิ
จ้าแม่ จ้าแม่
ทำงานเหนื่อยนะ อย่าให้ด่า
จ้าเขาขอโทษจ้าแม่จุ๊บจุ๊บ เกอร์สไนลงเลยไม่ต้องกลัว
โอ้ เหนื่อย
ทำอะไรมาเหนื่อย
คนปูนเหนื่อยคนเรา
เหนื่อยมากนะ
หน้าสู้ปูนหลังสู้แดด เหนื่อยบอกแล้วนะ
เกอร์กลัวสไนลงแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวกูวีเวสมัน
มูเซอร์ปืนโปรดถึงแม้ไม่แรงแต่แม่นอีหลี ฮัลโหล
อืม
กินอะไร
เรากินอะไรไม่ต้องใจสั่น
ทำไมใจสั่นอีกอะ
ก็ไม่ถึงกาแฟอืมคิดไปไหน
กูค้า
ไม่อยากเหนื่อยไงเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานหมดแรงเลย เออมันไม่ขึ้น
บ้าเหรอ
มันเป็นคำศัพท์ คำศัพท์คนกินกาแฟเข้าใจ
เกอร์เกอร์มีคนเกอร์มีคนเกอร์เกอร์
เล่นเกมไม่สนใจกับบ้านกับเมืองอีกแล้วนะ
ตายไหม
กูไม่ตายแต่มันยังอยู่ โอ้เอ้ยมันตายไปแล้ว
ตรงไหนอะ
ทัน
จ๋า
ระวังหลังทาง
ไม่จะเลิกเล่นเกมแล้วทำกันบ้าน
ก็เดี๋ยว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 เลิก
ให้สองตา
โอเคสองตา
มันมีไหมว่าเฮ้ย แฟนทำงานอีกคนนึงนั่งเล่นเกมโอ้โหตายก็บันเทิงแล้ว
จ้า เขาก็ยังนี่อยู่ไงเขารักนี่มากตรงเนี้ยรักตรงนี้อย่างเงี้ย
ตรงไหน
ตรงใจเขาเนี่ย
เปลี่ยนที่เถิด
ไม่เป็นไรจริงก็ต้องเลิกเล่นเกมแล้วทำกันบ้านเรียนไม่จบ
เรียนจบอยู่แล้ว
จะจบยังไงวะกันบ้านไม่ทำกองหางหูเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเขาจะไปแล้วเนี่ย
อืมร้อน อืมใส่ใหม่เลย
เดี๋ยวขอสักประมาณ ห้าโมงได้ไหม
ไม่ได้
ห้าโมงนะพี่เล็ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เอา
ถังลงกระได
เอาห้าโมงนะ
ตอนนี้กี่โมงละ
อ๋อ
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้สี่โมงสามสี่โมงสี่สิบ
เออได้เลยได้เลย
ทานตรงนี้ทำไมมันแดงวะเดี๋ยว
ตอนนี้สี่โมงสี่โมง
กูเลยดิสออกมาเนี่ย
สี่โมงเท่าไหร่นะ
ฮะสี่โมงสี่สิบแล้ว
สี่โมง สี่โมงสี่สิบแล้วพี่
เปลี่ยนแบบทาน
ทำไมอ่ะ
ทานเปลี่ยนแบบเถอะ
เปล่า
แบบเดิมมาแหละกลัวอะไรด่านนี้ไม่ใช่สไนมัน
เกมหลังห้าโมง
ไม่ลง
เรื่อง
จ๋า หรือจะไปคาร์ฟไซด์อะ
แล้วแต่
คาร์ฟไซด์ดีกว่าปะ
ครับไซส์ไหนมันดีป่ะ
ไม่ดีไม่ต้องใส่ไนท์ไปไม่จำเป็น
อุ้ยเราหูแท้ มันหูพัง
ใส่ไอเนี่ยใส่ ใส่ละชุดพรางชุดพรางเขียวไป
ไม่ทัน
โอ้
คลิปไซส์คลิปไซส์ไม่ใช่ครับคลิป เนาะมาเต็งเนาะ
อืม สี่โมงสี่โมงสี่สิบ
เธอเธอยังคิดถึงฉันไหม
เธอ จะเธอจะจะเธอ
มองไม่เห็น
เนี่ย
มองไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ด้วยไวเกอร์ช่วยกูหน่อย
มึงดูจุดกูยังทัน
เฮ้ยยังมีคนเนี่ย มันได้ของไปเลยอ่ะ กูไม่เล่นแล้วไอ้เกอร์ แบบเนี้ย ไปไปไปโกดีกว่าเกอร์ โอ้ใช้ทนายมันก็เสือกบุกมาเลยอ่ะ ไปโกไว้เกอร์หรือจะไปบุกบุกบูไม่มีแล้วอ่ะ ไป
แบบสุดท้ายเมื่อไหร่ทำเสร็จแล้วนะ
อินไหมเกอร์อินคนน้อยอยู่
แล้วแต่
เอ้ยไม่เอาอินดีกว่าอินเล่นยากเอาโกดีกว่าโกโกโก
ก็อะไร
โกโล มาที่รักเนาะ
อะไรนะ
โกโลนี่อ่ะ ที่รัก
ครับผม
ทำอะไรอยู่
นั่งชิงชิงอยู่
ฮะ
The server is cool down
นั่ง ชิงเฟซเป็นการเล่นอยู่
ฮะ
นะ ใช่ ผมจะบอกว่าใส่ถุงมือแล้วโคตรลื่นเลย แต่ไม่ใส่ถุงมือแล้วเจ็บมือ
Master server shutdown ไว้ก็เซิร์ฟปิดวะ
มันมือสั่นเลยอะ
ให้ออก
ฮะ
โอเคได้เลิกเล่นเกมสักที
เดี๋ยวเบิกเดี๋ยวผมจะเบิกเงินพ่อน่ะ เบิกเงินจะ
เจอกันนะก็
อืม
เฮ้ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนปลาปลาลูกแดงเลยอะ
แม่ครับวันนี้แม่ไปรับได้ใช่ไหม